สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 6 มกราคมปี 66 นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับนิเคอิเช้า ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 5 กับ 8 นะคะ 30 31 33 35 36 38 60 62 63 64 65 68 จับคู่ก็ 36 63 35 53 688 658 85 เนาะ 436 368 658 358 หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ 135 680 684 682 351 357 359 เลขคี่เลขคู่เนาะ ต่อไปบ่าย 0 กับ 3 8 กับ 1 0 0 0 1 0 0 2 0 3 0 8 0 9 30 31 33 35 36 38 39 นะ จับคู่ก็ 0 1 0 3 0 8 นะคะ 103 813 810 135 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ ใครจะเล่น VIP ก็จับคู่ซื้อเอา เน้น 3 นะ 3 เช้าบ่ายเด้อ 3 กับ 8 เช้ากับบ่าย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ 3 กับ 8 ทั้งเช้าทั้งบ่ายนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ